สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพลาดไม่ได้กับเรื่องของรำโทนโคราชค่ะ แต่วันนี้เราจะมารู้เรื่องรำโทนโคราชของปรางนครค่ะ ซึ่งชุมชนปรางนครนะคะ เป็นชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานมากๆนะคะ มีทั้ง บารายนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำโบราณนะคะ แล้วก็มีปรางนะคะ ซึ่งเป็นปรางที่เก่าแก่มากนะคะ ที่สำคัญค่ะ เมื่อเข้าไปในชุมชนนี้เขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นโฮมสเตย์ท่านสามารถเดินทางไปพักได้ และมีอาหารที่เรียกว่าเป็นเมนูเด็ดที่อร่อยมากๆเลยของที่นี่ นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถที่จะไปนั่งรถอีแตนหรือว่านั่งเป็น คล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงนะคะ มีพาเที่ยวนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เราไปดูรายละเอียดกันนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของรำโทนโคราชนะคะ รำโทนของปรางนครค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีข้อความเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาด้วยค่ะ ไปชมเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราพาทุกท่านไปที่บ้านปรางนครค่ะ อยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตามในภาพเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางชุมชนที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศไทยเลยนะคะ ใครที่อยากจะไปเที่ยวที่แบบมีสไตล์อีกแบบหนึ่งนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนแนะนำที่นี่ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของโทนโคราชค่ะ ซึ่งโทนโคราชเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมากนะคะ แล้วก็มีเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่นี่ใช้เป็นดินด่านเกวียนนะคะ ปั้นเป็นรูปโทนนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะขึงด้วยหนังงูนะคะ หรือไม่ก็หนังตะกรวดนะคะ เวลาตีในเวลากลางวันเนี่ยเขาจะต้องผึ่งแดดเพื่อให้หนังโทนมันตึงนะคะ แล้วก็ถ้าตีในเวลากลางคืนเขาก็จะต้องเอาไปอังไฟนะคะ เพื่อให้มันเกิดเสียงดังแกร่งไพเราะ แล้วก็ดังก้องไปได้ไกลๆนะคะ เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยลูกสาวเนี่ยจะนิยมนำมาทำ หรือว่าซื้อโทนไว้ เพราะว่าเวลาในช่วงที่เขาว่างจากการทำงานเนี่ยเขาก็จะมานั่งล้อมวงกันนะคะ แล้วก็ตีโทนขึ้นเป็นจังหวะ <coughs> พอตีคำว่าปะโทนโทน ปะโทนโทนเนี่ยก็จะเป็นการบอกกล่าวกันทุกคนว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มการรำโทนแล้วนะ ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนตีโทนนะคะ เพราะว่าฝ่ายหญิงจะเป็นคนที่มือเบากว่า ถ้าเกิดว่าให้ผู้ชายเป็นคนตีโทนอาจจะแตกได้นะคะ ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของโทนโคราชเลยค่ะ เขาเล่นกันเมื่อไหร่และเล่นกันยังไงนะคะ การเล่นรำโทนนะคะ เขาจะเล่นกันในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เขาบอกว่าพอเสร็จจากภารกิจแล้วเนี่ยหญิงสาวเนี่ยเขาก็จะ ไปแต่งตัวนะคะในชุดแต่งกายสวยงามเสร็จแล้วเขาก็จะมารวมตัวกันที่เดิ่นกลางบ้าน เดิ่นก็หมายความว่าลานกว้างนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการเตรียมก่อกองไฟเพื่อที่จะเอาไว้อังหน้าโทนค่ะ แล้วก็เป็นการป้องกันสัตว์ที่มีพิษในช่วงของเวลากลางคืน จุดตะเกียงเจ้าพายุ และมีการนำครกตำข้าวนะคะ มาตั้งไว้ตรงกลางเดิ่นนะคะ หรือว่าตรงกลางลานกว้างนั่นเองนะคะ เอาไม้กระดานนะคะพาดปิดปากครก แล้ววางขันน้ำใบใหญ่นะคะลอยด้วยขันจอกเพื่อดื่ม แล้วก็มียาสูบนะคะ เตรียมไว้ด้วย แล้วก็สาวๆเขาก็จะพากันตีโทนพร้อมกันหลายๆลูก จังหวะที่ตีก็จะมีกระสวนจังหวะที่คิดประดิษฐ์ขึ้นมาเองประจำหมู่บ้าน แล้วแต่หมู่บ้านว่าแต่ละแห่งมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วก็จะมีการร่ายรำเขาก็จะใช้โทนนะคะ ที่เหมือนกัน เรียกว่าคล้ายๆกันกับทุกท้องถิ่นในโคราชนะคะ เสียงโทนเนี่ยที่ผู้หญิงเนี่ยเขาตีนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดังไปไกลถึงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ หนุ่มๆที่ได้ยินนะ เขาก็จะรู้ว่าหมู่บ้านเนี้ยสาวๆกำลังรวมตัวกันเล่นรำโทน ก็จะออกไปร่วมสนุกค่ะกับกิจกรรมนี้นะคะ ในยามค่ำคืนค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมในช่วงกลางคืนนะคะ หลังจากที่ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ก็จะมีทั้งเด็กๆนะคะมาเนาะคนแก่คนเฒ่าก็จะมานั่งอยู่ตรงบริเวณเดิ่นกลางบ้านนี่ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนกันนะหนุ่มๆเขาก็จะมาตีโทน แล้วก็สลับกันกับสาวๆให้สาวๆได้ออกไปรำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมนะคะ ในช่วงของสมัยโบราณนะคะ ที่มีการคิดการละเล่นการรำโทนขึ้นมาค่ะ ในยุคต้นนะคะ การเริ่มตีโทนเขาจะมีเพียงจังหวะเดียวค่ะ เรียกว่าจังหวะรำโทน เป็นเสียงปะโทนโทน ปะโทนโทน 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 ซึ่งจะมีลูกขัดบ้างนะคะ เป็นลีลาการตีของแต่ละคน ก็มันมีลักษณะของการตกลงกันนะคะ ในหมู่ของกลุ่มตีโทนด้วยกัน แต่ว่าเอกลักษณ์ในการตีโทนของโคราชนะคะ จะมีการ สิ่งหนึ่งอะค่ะที่แตกต่างไปจากภูมิภาคอื่น คือ จะต้องวางนิ้ว อีกข้างหนึ่งไว้ด้านบนของหน้าโทนเสมอ เพื่อตีจังหวะซ้อนร่วมด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าตีโทนเป็นหรือไม่นะคะ ปุ้ยลองแล้วนะคะ ปุ้ยตีไม่เป็นนะคะ ยากมากเหมือนกันนะคะ ตีโทนได้ถูกต้องหรือเปล่านะ เขาก็จะบอกว่าต้องวางมือข้างบนไว้ข้างหนึ่ง อันนี้ก็ไปลองดูนะคะ สำหรับใครที่ได้เดินทางไปนะคะ หรือว่าได้ไปเจอกันตีโทนลองไปทำดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าทักษะเป็นแบบไหนนะคะ การร้อง เชิดรำโทนนะ จะมีเพลงที่ร้องต่อๆกันมานะคะ เป็นเพลงเก่าแก่ก็จะเช่นเพลงเมขลาล่อแก้ว เจ้าเงาะรจนา ลมโรยโชยมาน้ำตกไซโยกเดือนดาราฉันรักเธอแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะบทเพลงส่วนใหญ่ก็คือเป็นภูมิปัญญาของชุมชนนั่นแหละชาวบ้านต่างๆนะคะที่เขามีสะสมมาตั้งแต่สมัยโบราณเนาะนะคะแล้วมาดูเรื่องของ การรำนะคะท่ารำนะคะ ท่ารำเมื่อก่อนเขาบอกว่ามีแค่ท่ารำที่เรียกว่าท่ากรายมือนะคะ บางครั้งก็มีคนคิดท่ารำเพิ่มขึ้นมาเช่นท่าปลากระดี่เคียงขอ ส่วนเพลงเชิดสามารถร้องเปลี่ยนเพลงนั้นเพลงนี้ได้เรื่อยไปค่ะคือเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแค่ร้องให้เข้ากับจังหวะที่โทนกำลังตีอยู่ก็พอ ต่อมาเมื่อบ้านเมืองของเรามีการรับวัฒนธรรมของชาติตะวันตกเข้ามาอย่างแพร่หลายการเล่นรำโทนจึงได้รับเอาวัฒนธรรมด้านจังหวะท่ารำใหม่ๆตามชาติของ แบบฉบับของชาติตะวันตกเข้ามาแต่เป็นความชาญฉลาดของภูมิปัญญาชาวโคราชที่เอามาดัดแปลงปรับให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในการเล่นรำโทนของตัวเองค่ะทำให้มีกระสวนจังหวะและท่ารำใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งเป็นที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายไปทุกๆพื้นที่นะคะ บทเพลงร้องเชิดที่มีการนำมาร้องในช่วงนั้นก็เป็นบทเพลงลูกทุ่งค่ะที่กำลังฮิตแล้วก็มีจังหวะที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะเช่นจังหวะบิกินยักษ์ไหล่สโลในอำเภอ รำตัดปักหลักนะคะอันนี้ก็จะเป็น วิวัฒนาการค่ะแล้วก็การรำโทนในยุคนั้นมีการประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาเยอะขึ้นเพื่อให้มีความหลากหลายตามแนวคิดความคิดของแต่ละภูมิปัญญาท้องถิ่น ท่ารำที่ใช้รำกับการตีจังหวะรำโทนประกอบด้วยท่ารำกรายมือท่ารำโบกบนท่ารำควง ท่ารำที่เกิดขึ้นหลังรับวัฒนธรรมตะวันตกและวัฒนธรรมท้องถิ่นอื่นๆเข้ามาประกอบด้วยท่ารำบิกินยักษ์ไหล่ใช้กับการตีจังหวะบิกินท่ารำสโลในอำเภอใช้กับการตีจังหวะสโล ท่ารำสโลบิดังปักหลักใช้กับการตีจังหวะรำมนา ลำตัดปักหลักท่ารำแซมบ้าหรือคองก้านะคะใช้กับการตีจังหวะแซมบ้า ท่ารำเซิงใช้กับการตีจังหวะเซิงอีสานท่ารำกลองยาวใช้กับการตีจังหวะกลองยาวท่ารำเต้นคาลิปโซใช้กับการตีจังหวะชาชาชาท่ารำเต้นสามช่าใช้กับการตีจังหวะสามช่าท่ารำเต้นโมฮอคใช้กับการตีจังหวะโมฮอค เมื่อจังหวะเต้นรำของชาวตะวันตกเป็นที่นิยมสำหรับนำไปเล่นในวงรำโทนมากขึ้นสมัยต่อมาก็กลายเป็นคณะรำวงอาชีพค่ะและเป็นธุรกิจของประชาชนด้านการจัดการบันเทิงซึ่งมีรำวงรับจ้างเล่นในเทศกาลต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ เมื่อก่อนก็มีงานประจำปีของวัดต่างๆ ก็จะมีบาร์รำวงค่ะ ซึ่งที่เราเห็นกันอยู่เนาะ ปัจจุบันก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ ที่ว่ามีการโค้งรำวงรอบละกี่บาท ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรำวงกันรอบละ1บาท สมัยนี้ก็จะประมาณ 10 บาท 15 บาท 20 บาท หรืออาจจะ 30 หรือ 50 บาทนะคะ แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่อง งานประจำปีของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชุมชนบ้านปรางเป็นชุมชนโบราณเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยเขมรโบราณ จนถึงการแผ่อิทธิพลเข้ามาของอารยธรรมอยุธยาล้านช้าง ซึ่งเป็นไปตามวัฏจักรค่ะ เมื่อมีความเจริญก็ย่อมมีการเสื่อมถอย ชุมชนแห่งนี้ถูกทิ้งร้างให้กลายเป็นป่าดงรกทึบ ซึ่งมีทั้งหมูป่าและสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาเมื่อราว 300 กว่าปีที่แล้วค่ะ หรือประมาณ 4 ช่วงอายุคน ก็มีกลุ่มชนไทยโคราช หรือไทเดิ้ง หรือไทเบิ้ง จากบ้านด่านจาก บ้านตะเคราะห์ และบ้านแฉ่ง อำเภอโนนไทยค่ะ ผ่านมาเพื่อจะเดินทางไปติดต่อค้าขาย ตามเส้นทางคมนาคมทางบก นครราชสีมา โนนไทย คง บ้านเหลื่อม ชัยภูมิ เห็นว่าบ้านปรางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม ก็เลยชวนกันอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และมีการตั้งหมู่บ้านขึ้นมาในราวพ.ศ. 2420 ต่อมาเมื่อมีประชากรมากขึ้น ในปีพ.ศ. 2530 จึงมีแยกหมู่บ้านออก เพิ่มเติมอีก 2 หมู่บ้านคือ บ้านปรางทองพัฒนา และบ้านปรางนคร หมู่ที่ 14 การเข้ามาของกลุ่มชนไทยโคราช นอกจากจะนำสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น การสร้างเรือนโคราช ยังนำศิลปะการเล่นพื้นบ้านของตนค่ะ อย่างเช่น เพลงโคราชและรำโทนมาด้วย โดยเมื่อครั้งก่อนเมื่อนานมาแล้ว รำโทนนิยมเล่นกันในหมู่หนุ่มสาวในวันสงกรานต์ แต่ไม่มีการสืบทอดค่ะ ทำให้การละเล่นรำโทนได้สูญหายไปจากชุมชนแห่งนี้มากกว่า 40 ปี จนเมื่อปีพ.ศ. 2562 ชุมชนบ้านปรางนครอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับคัดเลือกจากธนาคารออมสินให้เข้าแข่งขันและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในโครงการ GSB Smart Homestay Homestay มีสไตล์ จึงมีการรื้อฟื้นการละเล่นรำโทนโคราชขึ้นมา เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยือนชุมชนแห่งนี้ และรักษาไว้ให้เป็นศิลปะแห่งภูมิปัญญาบรรพชนและชาวโคราชอีกครั้งค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสืบศิลป์ถิ่นโคราชค่ะ โดย อาจารย์ติยพันธ์ประพันธ์วิทยานะคะ สำนักศิลปากรที่ 12 นครราชสีมา คุณประวิทย์ชุมสุข เรียงและก็เขียนนะคะ แล้วก็ข้อมูลจากเพจ ปรางนครนะคะ ชุมชนบ้านปรางค่ะ สำหรับกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ ถ้าใครที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยว หรืออยากจะเดินทางไปเยี่ยมเยือน หรือไปในสถานที่ที่แปลกใหม่ แล้วมีคุณค่าทางวัฒนธรรม ลองไปที่นี่นะคะ ชุมชนบ้านปรางนครค่ะ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ